ครับก็มาดูโซนนี้นะครับ เป็นล็อกที่สองนะครับ ดูครับแต่ละต้น โอ้โห ดูมอส <laughs> สวยมาก นี่ต้นนี้นะครับ ของพี่ทินนี่ สุดๆนะครับ ต้นนี้สวยมาก นี่ครับตะโก อาจจะให้ดูเอ็นชาย จะให้ดูการสร้างของ อันนี้ก็ ต้นของพี่ทินนี่นะครับ ดูการสร้าง การทำกิ่ง อันนี้อาอา อาจารย์จ้ำหรือลุงจ้ำน่าจะ ทำมา บางส่วนนะครับ ดู สี่สิบห้า องศากิ่งช่อ สะอาดตามากนะครับ ดู โอ้โห ต้นนี้ แต่ละต้นนี้ต้องบอกว่ากินกันไม่ลงนะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดูแต่ละต้น รากโหดๆเลย นี่ครับ บางชิ้นเลยกับต้นนี้ กระถางบางมากนะครับ อือหือดูครับตะโกเสน่ห์ของตะโก โอ้ อือหือ โอ้ต้นนี้ กระถางฟรีฟอร์ม นี่ก็เจอที่สวนจันเชนนะครับ ดูไปนะครับ ดูแนวทางนะ ตะโกสวยๆของเมืองไทยนะครับ สวยมาก ต้นนี้ก็สวย ดูครับต้นนี้ ต้นนี้คือ เป็นทรงที่แบบสมส่วนมากนะ ทั้งโขดทั้งลำต้น กิ่งก้านนี้ ครบทุกมิตินะครับ แบบ หลังก็มองเห็นแบบไม่มีมีช่องไฟที่แบบสวยมากนะ ผมชอบมากเลยต้นนี้ ดูเป็นธรรมชาติดีครับ แล้วมอสนะครับ สวยมาก โอ้ตัวนี้ มาดู ดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ใหญ่มาก โอ้โห มอส ดูมอสนะครับ สวยจริงๆ ต้นนี้ก็ใหญ่มากนะครับ ใหญ่จริงๆ โอ้ โอ้สวยแต่ละต้น ดูต้นนี้ ต้นนี้ก็อลังการทีเดียวนะครับ ต้นนี้ อือหือแต่ละ ต้นนี้ก็สวยนะครับสวยมากเลย ดีดีเหลือเกิน นี่มาดูฝั่งนี้นะครับก็จะมีสองฝั่งนะครับ สองฝั่ง โซนประกวดก็จะอยู่ อันนี้อีกล็อกหนึ่งนะครับ นี่ครับต้นนี้ก็สวยโอ้โห ตกกระถาง ดูความงามของมอส ดูต้นนี้ นี่ก็ ตะโก กิ่งก้าน โอ้ โอ้โห นี่ก็เป็น ตะโกไซส์ใหญ่ๆนะครับ โคนคู่ อลังการ โอ้ฮะ ครับ สุดๆเลย เก่าแก่มากนะครับ นี่ครับต้นนี้โอ้โหบิดได้ยังไงขนาดนี้นะครับ ดูแบบอลังการจริงๆนะ ตะโกเมืองไทย ไม่น่าเชื่อว่าตะโกเมืองไทยจะมีสวยๆเยอะขนาดนี้ นะครับ อือหือต้นนี้ โอ้โห สวยๆทั้งนั้น เนี่ยที่ผมยังไม่เคยเห็นก็จะมีนะครับนี่อย่างต้นนี้ ต้นนี้ก็ทรงต้นนะครับสวยมากเลยกระถางบางๆโอ้ การสร้างของเขานี่ โอ้ต้นนี้ นี่ครับที่ผมไม่เคยเห็นตะโกเกาะหิน น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่เคยเห็น ว่าตะโกก็ทำเกาะหินได้ด้วย ดูครับ อือหือเกาะหิน สวยจริงๆตะโกเกาะหินเพิ่งเคยเห็น นี่ครับโอ้โห ตะโกต้นนี้น่าจะอยู่ ที่ FUSHIME นะเนี่ยต้นนี้น่าจะของ อ่า นี่ครับต้นนี้ก็สวย โอ้ตะโกเก่าแก่จริง นี่ครับก็เป็นโซนประกวดครับ นี่ครับก็โซนนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เรามาคุยกันใหม่นะครับ โอเคครับ